อันนี้มุมผนังนะครับ มันยังไม่ตรงเดี๋ยวช่างแต่งให้ตรงหน่อยนะครับสองจุดมุมนี้กับมุมนี้ กับตรงนี้ที่เป็นเรื่องของรอยร้าว
สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคนวันนี้ชิสามารีวิวการตรวจบ้านนะคะ เป็นการตรวจครั้งแรกหลังจาก
ตัวนี้ซิงค์ไฟช่างเป็น spare ของอะไรครับ
มีการเตรียมโอนกรรมสิทธิ์โดยบริษัท onsite นะคะ เราเนี่ยก็ไปเจอบริษัทนี้ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ก็ search หาบริษัทรับตรวจบ้านนะคะ ก็มีบริษัทนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาเราก็เห็นว่า เขามีผลงานเยอะ เขามีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ได้สอบถาม add ไลน์ไปพูดคุย เลยตัดสินใจเลือกใช้บริการของ onsite นั่นเองนะคะ
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่มาตรวจบ้านให้เรา
อืม
3 คนนะคะ ก็เป็นวิศวกรเป็นทีมตรวจบ้านเขา
อ๋อ
แต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันไปนะคะในการตรวจสอบแต่ละจุดเช่น ฉีดน้ำคือพรมน้ำทั้งบ้านเลยให้มันชุ่มฉ่ำเหมือนฝนมันตกนะเพื่อดูรอยแตกร้าวรั่วซึมว่าน้ำมันซึมเข้ามาตรงไหนจะได้แก้ไข รวมไปถึงก็จะมีทีมเคาะเนี่ยค่ะพี่เสื้อขาวที่เขาใช้ไม้เนี่ยเคาะเคาะเคาะดิฉันเรียกไม้กายสิทธิ์แล้วกันเนาะ เขาก็จะเคาะถ้าพื้นไหนมันโป่งมัน ไม่แน่นก็ต้องปูกระเบื้องใหม่นะคะรวมไปถึงดูเรื่องของระบบน้ำด้วย อันนี้ก็กำลังเช็คก๊อก ซึ่งจุดเนี้ยเขาเตรียมไว้ให้เราทำก๊อก ปรากฏว่าพอ test ดูแล้วเฮ้ยอารมณ์แบบก๊อกหลุดอะน้ำไม่ไหลลงท่อ
ตัวนี้จะเป็น
ดักไขมันอะนะคะเนี่ยก็เห็นปัญหาแล้ว
ท่อสำหรับซิงค์นะครับซิงค์ก็มาตั้งตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือน้ำมันไม่ออกในตัวท่อดักไขมัน
พูดตรงๆเลยว่าเจอปัญหาเยอะมากคืองานแก้เยอะ
อืม
นะครับมันท่อมันตกอยู่
มากนะคะแต่เราเข้าใจว่าโอเคบ้านจัดสรรก็ feel ประมาณนี้เรา
น้ำไม่ออก เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาไล่
เข้าใจได้ แต่เราไม่ได้ยอมรับได้นะคะ
ต้องรื้อพื้นนะครับ
ก็
แล้วก็
ต้องรอดูว่าหลัง
ต่อท่อใหม่
อืม
จากที่ตรวจแล้วเนี่ย
นะครับตรงนี้ก็ลงปิดแล้วก็ให้เขาลงเป็นฝาทองเหลืองได้นะ
ทางโครงการเขาดูแลรับผิดชอบให้เรา
ฝาทองเหลืองเล็กๆอย่างนั้น
ใช่เป็นฝาเล็กๆ
ได้
น่ะเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นนะครับเพราะ
เต็มที่
อ๋อ
ตัวนี้เราไม่ได้เปิดมา
ขนาดไหนนะคะ
service นาน
ไม่ได้ก็ต้องได้เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะซึ่งทางผู้ตรวจรับบ้าน
อ๋อ
ตรงมันเป็นบอร์ดที่มันเป็น
เนี่ยเขาก็จะมาช่วยตรวจให้เราทั้งหมด2 ครั้งนะคะนี่เป็นครั้งแรก
นะครับแต่ฝาเนี้ยต้องเว้นเอาไว้ให้สำหรับ
แล้วพอตรวจเสร็จเขาก็จะมีส่งรูปเล่มรายงานมาเป็นปึกเลยทุกคนอารมณ์แบบ รายงานส่งอาจารย์อย่างนั้นเลยนะคะ ว่าตรงไหนต้องซ่อมต้องแก้อะไรยังไง จากนั้นแล้วเราก็นำส่งข้อมูลนี้ให้กับทางโครงการ ทางโครงการก็นำไปแก้ไขนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีระยะเวลาในการแก้ไขตามตกลงกันส่วนมากก็คือประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากตรวจ
อยากได้ความปลอดภัยมั่นใจ
เสร็จแล้ว หลังจากซ่อมเสร็จแล้ว เราก็จะให้ทางผู้ตรวจบ้านเนี่ยหรือ onsite เนี่ยนะคะเขาลงพื้นที่มาตรวจงานครั้งที่2เราก็ต้องคาดหวังว่าครั้งที่2เนี่ยจะต้องไปเจองานแก้งานซ่อมเลยถูกไหมทุกคน ทุกอย่างต้องผ่านการแก้และเห็นไหมจุดๆอะไรเยอะๆที่แปะๆๆนะคะนี่คืองานแก้ไขทั้งหมดงาน
ตอนนี้ลูกบ้านตรวจรับกันไปเยอะหรือยัง
defect ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาตรวจอะไรยังไงบ้างแนะนำว่า add ไลน์ไปคุยกับเขาเองแล้วกันนะคะเขาก็จะบอกเราโดยละเอียดแน่นอนค่ะ
อันนี้เต็มหมดแล้วใช่ไหมซอยสองอะไรเงี้ย
พอครั้งนี้นะผ่านพ้นไปเดี๋ยวชิสาจะ
แอร์นี่ขอเขาแล้วนะ
รอตรวจรอบ2ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่างานแก้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างส่วนวันนี้นะคะ
ยังไงล่ะทีนี้
ก็เรียบร้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
เออ ดีค่ะดี เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณพี่ๆทีมตรวจนะคะ